สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่เป็นการอ่านในภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย แล้วเราย้ำหลายครั้งมากว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆ แล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลักษณ์อยู่ที่กุมจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ราหูดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพสหัชชะ อยู่เรือนอังคารคู่ธาตุลมแล้วอังคารไปแจ้งผลในภพพันธุเรือนศุกร์ ศุกร์ทับลัคน์เป็นวงจรเกษตร ดาวดีภพเรือนดี ส่งผลดีกับชาวกุมคุณจะมีกิจกรรมที่ต้องเกี่ยวข้องกับเพื่อนพี่น้อง การออกสังคมพบปะผู้คน เกตในภพสุภะเล็งราหูในภพสหัชชะ มีการเดินทางบ่อยทั้งใกล้และไกล คุณจะมองหาโอกาสในการหาเงินหาทองเก่ง หรือคุณอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการหาความรู้เพิ่มเติม เทคคอร์สสั้นๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเอง ก็จะดีมากๆดาวมฤตยูที่จรร่วมกับราหูตัวคุณจะทำให้คุณเป็นนักพลิกแพลงเก่ง มีความรู้ลึกซึ้ง ทำอะไรที่เกี่ยวกับไฮเทค เกี่ยวกับนวัตกรรม จะดีมากๆนะ ถือว่าใช้ด้านดีของมฤตยู ด้านที่ไม่ดีคือบางทีคุณอาจจะทำอะไรที่ไม่ควรทำ หรือทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องขึ้นมา ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่ Queen of Cup สถานการณ์รอบข้างรอบตัวค่อนข้างเป็นใจนะ เป็นไปด้วยดี คุณเองก็สามารถที่จะจัดการเรื่องต่างๆได้เรียบร้อยดี เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ใจบุญเนาะ ในด้านการงาน อังคารดาวการงานอยู่ในภพพันธุดาวเป็นทั้งประและราชาโชค วันที่ 9 กุมภาพันธ์อังคารจะเดินเป็นปกติแล้วนะ เรื่องงานของคุณก็จะขยับดีขึ้น การงานที่ดาวการงานที่อยู่ในภพพันธุทำให้เรื่องงานของคุณมีความมั่นคง อาจจะได้ร่วมงานกับครอบครัว เพื่อนพี่น้องที่เคยสนิทสนมคุ้นเคยกันมาก่อนนะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา งานที่ต้องพบเจอคนจำนวนมากๆจะทำให้คุณร่ำรวยและมีความก้าวหน้า เช่นงานตัวกลางนายหน้าตัวแทนเซลล์นักการตลาดธุรกิจ MLM ธุรกิจออนไลน์ดีมากนะ มีรายได้เข้ามาได้จำนวนมากเป็นกอบเป็นกำ มีรายได้เข้ามาได้ตลอด ศุกร์เจ้าเรือนพันธุทับลัคน์ คุณก็มุ่งมั่นในเรื่องของการงาน มีภาระความรับผิดชอบเยอะ คิดอยากสร้างตัวสร้างฐานะ อยากมีครอบครัว มีบ้านเป็นของตัวเอง มีรถเป็นของตัวเอง ชีวิตคนเราเนาะ มีบ้านสักหลัง มีรถสักคัน มีครอบครัวที่อบอุ่นก็ไม่อยากได้อะไรแล้วเนาะ วันที่ 5 กุมภา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะและมรณะเข้าภพวินาศ บุตรหลานบริวารลูกน้องอาจจะทำความเดือดร้อนเรื่องปวดหัวมาให้ บางธุรกิจอาจจะเปลี่ยนลูกน้องบ่อย คนงานเวียนเข้าเวียนออกทำให้การงานสะดุดได้ พุธเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย มรณะวินาศ ระวังคำพูด การติดต่อสื่อสาร ความประมาท บางทีคิดเร็วตัดสินใจเร็วทำให้เกิดความเดือดร้อนตามมา วันที่ 13 กุมภา อาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิทับลักษณ์ดาวเป็นประ คนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาจะมีอิทธิพลกับตัวคุณ มีอิทธิพลกับความคิดของคุณ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนใหม่ คุณที่ทำสัญญานะ อาจจะมีการเปลี่ยนสัญญา เปลี่ยนเงื่อนไขในสัญญาใหม่ โดยเฉพาะที่ทำเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจการงานต่างๆวันที่ 18 กุมภาดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุและสุภะเข้าพบการเงินดาวเป็นอุด คุณจะได้รับผลดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขาย แต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์เพิ่มนะ น่าจะเป็นซื้อซะมากกว่า แต่ถ้าใครจะขายก็ได้นะ ได้ราคาด้วย มีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง ดาวพันธุเป็นอุดบ้านก็ต้องหลังใหญ่นะ รถก็ต้องเป็นรถชั้นดีสามารถที่จะสร้างหลักฐานได้มั่นคง ผู้ใหญ่จะสนับสนุนให้คุณมีหลักทรัพย์ ช่วยเหลือด้านการเงินการลงทุน คุณจะมีการเดินทางบ่อยนะ อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน ศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะก็เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ วันที่ 22 กุมภาดาวพุธดาวโชคและดาวมรณะทับลักษณ์คุณจะฉลาดมีไหวพริบดีพลิกวิกฤตเป็นโอกาสดาวมรณะทับลักษณ์นี่คือระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยด้วย แต่ว่าด้านดีคือคุณจะมีเซนส์แม่นมากนะลางสังหรณ์แม่น เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีเซนส์หรือมีลางสังหรณ์อะไรลึกๆเกิดขึ้นมาในใจให้เชื่อนะ แต่ว่าคุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะต้องจบบางสิ่งบางอย่างแล้วไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าเอาของเก่ามาทำใหม่บางคนโอกาสที่ดูเหมือนลิบหลีกกลับมีความหวังให้คุณได้คว้าโอกาสนั้นขึ้นมาใหม่ สิ่งที่ต้องระวังยังเหมือนเดิมคือเรื่องของคำพูดเอกสารสัญญาอาจจะก่อให้เกิดข้อพิพาทหรือเป็นคดีความฟ้องร้องได้ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่ Knight of Swords เดือนนี้เขาบอกว่าเรื่องงานของคุณต้องเน้นความเร็วนะ คิดตัดสินใจแล้วลงมือทำเลยมีปัญหาแก้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการเงิน เดือนนี้การเงินของชาวกุมนี่ต้องบอกว่าดีมากๆนะ โอกาสมาฟ้าเปิดแบบเต็มที่ ดาวการเงิน ดาวความสำเร็จเป็นเกษตร1แล้วนะ ดาวโชคทับลักษณ์2 ดาวศุกร์ ดาวความก้าวหน้า ดาวความมั่นคงเป็นอุดในภพการเงิน3 ทับพฤหัสคู่ทรัพย์คู่โชค4 สีเด้งแล้วนะ สมฉายาเศรษฐีตัวจริง คุณที่ราศีกุมแล้วเดือนนี้การเงินคุณไม่เห็นหน้าเห็นหลังไม่ขยับดีขึ้นเลย อันนี้ต้องบอกตัวใครตัวมันจริงๆนะ เพราะเดือนนี้การเงินของคุณคือทุกอย่างมันเป็นเงินหมดเลยอะทั้งเงินทับตัวเงินอยู่ในเงินนะ เรื่องเงินของคุณจะมีความคล่องตัวไหลลื่นมีความมั่นคงมากๆ ได้เงินก้อนใหญ่แล้วมีช่องทางรายได้เข้ามาได้หลายทาง อาจจะได้มาจากการขายหลักทรัพย์ ผู้ใหญ่สนับสนุนให้เงินมาลงทุน ได้เงินจากธุรกิจการงาน ได้มรดก ได้โชคลาภลอย ได้โชคลาภที่ไม่คาดฝัน ได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ แล้วคุณดูไพ่ยิปซีด้านการเงินคุณได้ไพ่10เหรียญ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เพราะนี่คือไพ่เศรษฐี การเงินคุณมีความมั่นคง มั่งคั่งมาก มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เรื่องค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มเดือนนี้นะ การเงินคุณต้องนะ ใครไม่ดีนี่ ทำบุญเลย ทำบุญ ในด้านความรักอาทิตย์ดาวคนรักอยู่ในภพวินาศ คนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีความปัญหาความไม่เข้าอกเข้าใจกันอยู่บ้าง คนรักคู่ครองอาจจะสร้างเรื่องจุกจิกจุกจิกวุ่นวายมาให้คุณปวดหัวบ้าง แต่ก็ยังคงสนับสนุนและ support คุณ หรือบางกรณีอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันบ้าง คุณที่อยากมีบุตรมีโอกาสที่จะมีบุตรสมใจ แต่เนื่องจากดาวปุตตะแล้วก็ดาวมรณะเป็นดวงเดียวกันดูแลดีๆ ใกล้ชิดหมอสักหน่อยหนึ่งนะ คนโสด ดาวศุกร์ทับลักษณ์มีเสน่ห์เนื้อหอม มีคนเข้ามารักมาชอบเยอะ มีโอกาสได้พบรักกับคนต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่เคยผิดหวังอกหักมีตำหนิมาก่อน แล้ววันที่ 13 ดาวคนรักคู่ครองทับลักษณ์ แต่ว่าดาวเป็นประ คนที่มีคู่แล้วคุณก็อยากให้คู่ครองคนรักใกล้ชิดเอาใจ คนโสดถ้ามีคนเข้ามาในระยะนี้ดูดีๆนิดนึงนะ อาจจะต้องระวังคู่ของคนอื่น หรือคนรักเก่าของคุณกลับมาคุยกันใหม่อันนี้ได้ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ The Empress เป็นไพ่ที่สุขสมหวังมากๆ คุณผู้ชายจะได้พบนารีอุปถัมภ์คุณผู้หญิงที่อยากมีบุตรจะสมใจ คนโสดได้พบรักที่ถูกใจ คนที่คบหากันมานานๆมีโอกาสที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมเดือนนี้ชาวกุมคุณดีทุกด้านเลย เรื่องงานคุณอาจจะเหนื่อยหน่อย นอกนั้นทั้งสถานการณ์รอบตัวเรื่องการเงินเรื่องความรัก เรื่องการงานก็ถือว่าดีนะ เดือนนี้คุณถือว่าดีทุกด้าน เพราะฉะนั้นเดือนนี้ควรจะเป็นเดือนที่แฮปปี้มากๆของคุณ และก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า